ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่ๆ ผู้ศรัทธาในองค์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีรุ่นรวยเจริญลาภยศนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะ สวยนะรุ่นนี้นะครับน่าเก็บนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามผมมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเหลือซีลเดิมไว้ให้พี่ๆเผื่อใครอยากจะเช่าหาบูชาก็ติดต่อผมได้นะรับประกันแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์พี่แท้ยันลูกยันหลานพี่บวชเลยนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผู้สร้างเขาเน้นย้ำมาว่ารุ่นนี้นะครับลุ้นฉากด้านหน้านะครับ ว่าจะเป็นฉากสีอะไรหรือจะเป็นลายนกยุงจะเป็นลาย สีรุ้งเป็นลายเสือเป็นลายอะไรพวกนี้นะครับและด้านหลังนะลุ้นแผ่นประกบข้างหลังเนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับ นะครับเดี๋ยวแกะลุ้นคร่าวๆดูก่อนผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เนื้ออะไรเหมือนกันนะแต่รุ่นนี้สวยครับ รุ่นนี้สวยมากน่าเก็บ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับองค์แรกขอให้ได้สวยๆครับ ปั๊บ ปั๊บ อันนี้อะไรเอ่ย ฉากครีมนะครับอันนี้เป็นฉากครีมนะครับ อันนี้เป็นฉากครีมนะครับนี่หลวงพ่อพัฒน์นะครับสวยไหม ขึ้นคอได้นะพี่สวยเลยรุ่นนี้ดูดิ นี่เป็นฉากครีมนะครับ หมายเลขโค้ด number 219นะครับนี่โค้ดตัวนะนะครับ โค้ดตัวนะนะไม่ต้องลงกล้องเลยพี่เลขตัวใหญ่ชัดเจนครับ214 214ขออภัยครับ สวยๆนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับที่ Facebook แจ่มบ้านหมอเลยนะครับ Facebook ผมส่วนตัวเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยววางไว้ดูตัวอย่างเดี๋ยวแกะสี่ลุ้นที่เหลือเดี๋ยวให้พี่ๆเอาไปเผื่อพี่ๆอยากจะแกะกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอแกะสักหน่อยนะแล้วกัน ขอแบบธงชาติมาโชว์พี่ๆเขาหน่อยอย่างเงี้ย รุ่นนี้ราคาขึ้นนะ ผมบอกเลยนะรุ่นนี้ราคาขึ้นแล้วด้วยนะเนี่ย ปั๊บเอ้ย แดงๆธงชาติหรือเปล่าอุ้ยธงชาติ โอ้โห ธงชาติโอ้ย แต่ข้างในมันมีอีกนะผมที่เคยเปิดหน้าไลฟ์สดก็ มันออกมา 2-3 องค์อยู่นะ มีอีกนะโอ้ฟุกมากเลยได้แล้วธงชาติเฉยเลยฝาเป็นเงินหรือเปล่าครับโอ้ฝาเป็นทองเหลืองนะพี่ ฝาเป็นทองเหลืองนะโอ้โหแต่ธงชาติพี่ โอ้ย โอ้ โอ้ยสวยเลยแล้วธงชาติแนวตั้งด้วยว่าธงชาติแนวตั้งเนี่ยหายากนะ โอ้ยสวยสวยสวย ไม่ต้องบอกว่าหน้าไม่เหมือนหลวงพ่อนะครับนี่หน้าเหมือนหลวงพ่อที่สุดแล้วนะเพราะเป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นรูปถ่ายมานะแล้วก็มาทำล็อกเก็ตนะครับ เลข366หรือเปล่าไม่รู้316นะ หมายเลขโค้ดองค์นี้316นะครับนี่โค้ดตัวนะครับล็อกเก็ตรวยเจริญลาภยศนะครับวัดห้วยด้วนนะครับนี่เป็นยังไง สวยๆเลยจ้ะพี่ ล็อกเก็ตธงชาติ มีคนขึ้นคอแน่นอน เอ้า เดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกนิดเดียวพอแล้วนะ เดี๋ยวของดีๆแตกหมดนะครับ พี่ๆไม่ได้ลุ้นกันพอดี เอาอีกองค์หนึ่ง ผมไม่รู้เหมือนกันนะข้างในจะเป็นอะไรนะครับนี่ซีลเดิมๆเขาเลยนะ นี่ซีลเดิมๆเขาเลยนะครับ ปั๊บ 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 ขอสวยๆครับหลวงพ่อนะครับขอสวยๆ นี่ครับด้านใน ปั๊บ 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 อ้าวพระหายเฮ้ยเฮ้ย ทีเด็ดอีกแล้ว ทีเด็ดอีกแล้ว เดี๋ยวให้ค่อยๆลุ้นเนื้อ ค่อยๆลุ้นกดฟองน้ำลงมาก่อน กดฟองน้ำลงมาก่อนผมมาเห็นแวบๆแล้วเมื่อกี้อะ ปั๊บอุ้ยเห็นไหมพาสเทลขนาดนี้เป็นฉากรุ้งครับ เป็นฉากสีรุ้งพี่โอ้โห องค์นี้ต้องเป็นพันแน่เลยอะ สวยมากเลยดูดิ สวยมาก หมายเลขโค้ด374นะครับโอ้โห สวยจริงสวยจริง อ่ะ3องค์นะแกะให้ดูเนี่ย เป็นยังไงสวยไหมพี่ สวยมากๆเลยนะครับรุ่นนี้นะ คิดดูดิเลี่ยมพลาสติกเฉยๆธรรมดาขึ้นคอก็สวยแล้วอะเนี่ยอ่ะ3องค์เนี้ยดูดิ เนี่ยอ่ะพี่ดูแค่3องค์เนี้ยอ่ะ เป็นไง รุ่นนี้ฉากสวยนะ เมื่อวานเห็นฉากใบโพอยู่สวยมากเลยอยากได้เหมือนกันนะฉากใบโพ อ่ะเดี๋ยวหยิบองค์นี้มาแกะมันดีกว่าพี่ๆบอกว่าแยกไว้แต่ข้างล่างหรือเปล่าไว้สวยๆเนี่ย อันเนี้ยเหลืออยู่ไม่กี่รุ่นเนี่ยพี่นะครับสอบถามได้ นะครับติดต่อทาง Facebook อาจจะง่ายพี่นะครับ Facebook แจ่มบ้านหมอนะครับภาษาไทยเลยครับ นะครับติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับหรือ Facebook แฟนผมก็ได้นะเตยสยามมูเลตนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะ TOEY เคาะหนึ่งทีแล้วก็ SIAM แล้วก็ AMULET นะครับ ชื่อโอ้ยฉากดำแน่เลยฉากดำครับเนี่ยดุดันเป็นยังไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง ฉากดำด้วยนะ สวยนะพี่ดูดิ นี่ดำก็เข้มๆดุๆครับ นะครับลุ้นเลขกันดีกว่า โอ้ยังไม่ใช่ฝาปิดเงินน่ะอยากเห็นฝาปิดเงินเหมือนกันนะเนี่ย ป๊าบหนึ่งครับ ป๊าบ ศูนย์เนี่ยสี่นะห้านะครับโอ้โห15นะ15นะ155ครับ155ครับโอ้ย155นะ155นะครับ155นะพี่นะ สวยนะครับนี่อ่ะที่เหลือใครอยากได้ติดต่อมาแล้วกันนะครับทางช่องทาง Facebook นะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ Facebook แจ่มบ้านหมอหรือ Facebook เตยสยามมูเลตก็ได้นะครับหรือทางเพจก็ได้นะผมมีเพจด้วยนะครับเพจ เตยสยามมูเลตเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะพี่เดี๋ยวมีเปิดลุ้นกันเรื่อยๆครับนะครับ สนุกสนุกพี่นะครับสวัสดีครับ